สวัสดีนะคะ กลับมาพบกับการดูดวงประจำเดือนมิถุนายนเป็นไงบ้างคะเดือนพฤษภาที่ผ่านมาแต่ละวันยิ้มรับความสุขแบบไหนกันบ้างนะคะ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะจ๊ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงสำคัญสำคัญหรือว่าจะมีความรีแลกซ์บันเทิงใดๆก็ตามนะคะ และถ้าใครอยากดูดวงประจำสัปดาห์เน้นย้ำนะจ๊ะว่าฟรีนะคะ งานนี้ฟรีนะคะ เข้าไปที่ Facebook พิมพ์คำว่าคเณชาพันล้าน หน้าเพจจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสำคัญสำคัญ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเราก็จะมีคลิปศาสตร์ของตัวเลขนะคะ ให้ทุกคนเป็นแนวทางเนาะ วันนี้นะคะเราก็จะทำการเปิดดวงประจำเดือนมิถุนายนนะคะ ของผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์นะคะ เราจะใช้ไพ่ทั้งหมด 5 ใบในการเป็นตัวแทนของท่าน ว่าครูบาอาจารย์ของท่านอยากบอกอะไรท่านหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ระวังเรื่องสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ ขอให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ พนมมือนะคะ พนมมือนะคะ ตั้งนะโมตัสสะ3จบนะจ๊ะ วันจันทร์หมายแรกจ้า วันที่2ค่ะ 3จ้า 4ครับผม 5ที่นี่นะคะเราก็จะดูดวงกันแบบคันที่คันที่นะคะ โอเค พร้อมแล้วเนาะพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยกว่า ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ใบแรกจะ โอ้6ไม้เท้า 5ดาบ โอ้ก็ยังดี10ไม้เท้าเกิดแล้วเงินมาสักใบไหม โอ้คิงถือเหรียญ ก็ถือว่าโอเคเลยนะเพราะว่าจากไพ่ชุดนี้นะคะ คะแนนเต็ม10นะคะ คะแนนเต็ม10คุณเอาไป6คะแนนจ้า แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องเตือนคนที่เกิดวันจันทร์ในเดือนมิถุนายนนะคะ ว่าอย่าไว้ใจคนจะจนใจเองนะคะ รวมถึงนะคะ บริวารคนรอบๆข้างก็จะนำเรื่องมาให้ และใครที่เกิดวันจันทร์นะคะ พยายามเก็บไอเดียตัวเองเอาไว้เนาะอย่าไปบอกไอเดียคุณนะคะเพราะว่าไม่เช่นนั้นนะคะ บอกเลยว่ามีการหักเหลี่ยมโหดหรือว่าเพื่อนรักมีการแทงข้างหลังแน่นอน 1,000,000%ฟันตรงระวังกันด้วยนะ เดี๋ยวเรามาฟังไพ่กันเลยดีกว่า ไพ่ตัวแรกนะคะที่อาจารย์บอกว่าระวังเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดแล้วก็ระวังในลักษณะของการโดนแทงข้างหลังเพราะว่าคุณได้ไพ่5ดาบนะคะไพ่5ดาบคือไพ่ของปัญหาตัวเองก็ยังต้องแก้ไขอยู่ปัญหาคนนั้นคนนี้ก็ต้องเอามาให้เราแก้อีกบอกเลยนะคะว่าปวดหัวสุดๆและเป็นช่วงของการที่ต้องใช้สมองเยอะแยะไก่กองไปหมดไม่ว่าจะแก้ปัญหาด้วยตัวเองปัญหาของตัวเองปัญหากับคนนั้นคนนี้ตลอดเวลารวมถึงของมีค่าใดๆก็ตามห้ามให้เพื่อนหรือคนอื่นยืมเด็ดขาดนะคะบอกเลยว่ามีการชิงมีการบิดไม่คืนของท่านแน่นอน 1,000,000% ค่ะ เดือนมิถุนายนนะจ๊ะคนเกิดวันจันทร์ขาดแค่อย่างเดียวก็คือคนรอบๆข้างบริวารไม่ดีเอาเสียเลยแต่ถ้าเป็นเรื่องการงานจัดว่าเป็น the best แล้วก็เป็นอะไรที่น่ายิ้มแล้วก็เป็นอะไรที่น่า ภูมิใจมากๆรวมถึงนะคะใครที่เป็นนิสิตใหม่นะคะที่กำลังรองานอยู่ว่าจะได้ไม่ได้สมัครไปแล้วหลายที่จะได้หรือเปล่าขอตอบนะคะว่าคุณมีเปอร์เซ็นต์สูงถึง 80% ที่ได้แล้วถ้าได้งานแล้วก็กรุณารับนะคะเพราะว่ามีบางท่านนะคะได้งานแล้วไม่เอาจะปฏิเสธอยู่นั่นอยู่นี่อยู่ไกลอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะคะพยายามกล้าที่จะก้าวออกมานะคะเพราะว่าไพ่10ไม้เท้าคือไพ่ the best ของการงานเป็นไพ่ของการมีชื่อเสียงเงินทองเกียรติยศเป็นไพ่ของการที่เราจะไปสมัครงานใดๆก็ตามหรือไปคุยธุรกิจอะไรใดๆก็ตามบอกเลยนะคะว่ามีความสำเร็จสูงถึง 90% ค่ะ และการสำเร็จสูงถึง 90% นี้ทำให้คนที่เกิดวันจันทร์คุณได้ไพ่กงล้อโชคชะตาคือไพ่ของการพลิกเปลี่ยนชีวิตที่ผ่านมานะคะตั้งแต่ไตรมาส1นะคะหรือว่าตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภามีนาเมษาคนเกิดวันจันทร์ค่อนข้างเหนื่อยไม่ว่าจะเป็นการอกหักรักคุดเป็นการที่โดนแทงข้างหลังเป็นการโดนบูลลี่นะคะและที่สำคัญไม่ได้แค่ปีนี้คุณโดนมาตั้งแต่พฤษภาขอโทษค่ะพฤศจิกาธันวาปีที่แล้วด้วยซ้ำ และเรื่องต่างๆนานาค่อยๆจะเข้าที่เข้าทางในเดือนนี้เดือนพฤษภาที่เรานั่งการทำทำนายและส่งผลให้เดือนมิถุนาท่านมี แล้วส่งผลให้เดือนมิถุนายนนะคะท่านมีลักษณะรอยยิ้มเกิดขึ้นแน่นอน 1,000,000% นะคะ และการที่ท่านมีรอยยิ้มมันส่งผลให้การเงินของท่านไปทิศทางที่ดีอย่างที่อาจารย์บอกไว้ตั้งแต่เมื่อกี้ว่าไพ่งานสำเร็จได้ค่าคอมมิชชั่นการที่เราไปเสนองานเมื่อก่อนลังเลไม่มีใครเซ็นไม่มีใครดีลงานด้วยแต่ตอนนี้บอกเลยว่ามีการดีลงานและค่าคอมมิชชั่นค่อนข้างสูง เลยแปรผันตรงที่ว่าเดือนมิถุนายนนี้เป็นเดือนของการรับทรัพย์ รับเงินรับทอง แล้วก็มีชื่อเสียงเกียรติยศเกิดขึ้นนะคะ และที่สำคัญใครที่เกิดวันจันทร์ที่กำลังลังเลในลักษณะของการไปทำความสวยความงาม ไม่ว่าจะเป็นการสกิน ศัลยกรรม สปา หรือว่าการทำสีผมเปลี่ยนทรงผมใหม่บอกได้เลยนะคะ ว่าเดือนมิถุนาท่านมีเกณฑ์ได้ทำความสวยความงามเสริมโหงวเฮ้งสูงถึง 90% เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้นะคะไพ่ทั้งหมดทั้งมวลของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ติดแค่เรื่องเดียวคือเรื่องบริวารค่ะ บริวารยังนำแต่เรื่องมาให้ แล้วก็ยังคอยต้องช่วยเหลือคนอื่นตลอดเวลา บางทีความเป็นหน้าใหญ่ใจโตต้องเก็บไว้บ้างนะคะ มิถุนาไม่สมควรช่วยหรือว่าออกหน้าออกตาให้ใครค่ะ ถ้าเป็นในเรื่องการงานค่อนข้างดี การเงินค่อนข้างดี ภาพลักษณ์สูง การใช้ชีวิตก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีขึ้นนะจ๊ะ ส่วน signature ในการทำบุญนะคะ ให้คุณทำบุญเกี่ยวกับพวกหมาแมวจรจัดมูลนิธิหมาแมว หรือว่าการทำทานนะคะ ต่อผู้ที่ยากไร้มากกว่าเรานะคะ หรือว่าสรรพสัตว์ทุกอย่างเนาะ ส่วนมิถุนายนนี้แนวทางความรวยนะคะ คิดอะไรไม่ออกนะคะ เน้นเลขศูนย์เป็นหลักนะคะ คนเกิดวันจันทร์เน้นเลขศูนย์เป็นหลัก เลขศูนย์นี้ถ้าไปอยู่ในวันเดือนปีเกิด ไปอยู่ในทะเบียนรถหรือว่าบ้านเลขที่ก็สามารถจับหลักจับไกด์ตรงนั้นได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ก็จบไปแล้วนะคะ เป็นไงยิ้มรับความสุขโหยิ้มแบบว่ามีความสุขมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไพ่วันจันทร์ดีมากเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็จะได้เป็นหนึ่งกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ ก็ขอให้เดือนมิถุนายนนี้คนเกิดวันจันทร์ได้รับแต่สิ่งดีๆนะจ๊ะ